สวัสดีครับ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะฮะและแล้วก็ถึงวันที่ผมรอคอยนะครับ วันนี้เรามารับบ้านคอนโดใหม่ของผมนะฮะแล้วก็เป็นผลลัพธ์ของครอบครัวนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นห้องจริงๆแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการตกแต่งพอสมควรเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ ดีนะคนรอบข้างยังไม่อยู่นะฮะข้างบ้านนะครับ ก็ไลฟ์ได้นะไม่น่าเกลียดนะลองดูฮะอันนี้เป็น ประตูอัตโนมัตินะครับ นี่อยากโชว์นิดนึงนะฮะอันนี้โครงการแถมให้เลยนะ โคตรเท่โคตรเท่นะครับ หมดเนี่ยตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้ประมาณเดือนตุลาเนาะ
ใช
นะครั่บ นี่เป็นการออกแบบดีไซน์โดยน้องสาวผมเองนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นมินิมอลนะฮะราคาดี
อืม
และดูดีนะครับ อันนี้คือสไตล์ของน้องสาวผมที่เป็นจอมแต่งบ้านนะ
อืม
นะครับ บ้านผมเนี่ยเขาก็แต่งให้ คราวนี้คอนโดเนี่ยก็มาช่วยแต่งอีกนะ
อืม
สุดยอดมากนะ นี่อันนี้ก็เป็นตู้รองเท้าเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้ทุนเท่าไหร่นะคุณน้อง
ถ้าเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว น่าจะประมาณ50,000เอง
50,000เหรอครับ
เออ
อันแล้วถ้าเกิดเป็นเดี๋ยววันนี้เรารับตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
รวม อ๋อถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมๆแล้วก็แสนนิดๆอะไรเงี้ย
แสนนิดๆโอ้ยถือว่าดีนะเพราะว่าที่บ้านพี่โดนไปเป็นล้านนะฮะ
อ่า <laughs>
นะครับเนี่ยนี่คือผู้นี้เขาแถมให้ไหมฮะหรือว่าเราซื้อมาแต่งเอง
ซื้อมาแต่งเองค่ะ
จริงๆมันเป็นห้องโล่งๆเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นคือที่เราจัดการหมดเลยนะ
อ่าฮะ
เก้าอี้และตอนเนี้ยเนื่องจากว่ามีน้องเด็กอยู่ด้วยนะ
ไปเปิดไฟเปิดไฟหน่อยจะได้สวยๆอ่า
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟนะครับ นี
อัน่นี้อ่ะสองอันสองอัน
สวยงามตามท้องเรื่องฮะ
สองอ่าใช่
โอ้โหไฮโซนะครับ
อ่าจะได้นวล
นี่เพื่อความปลอดภัยของน้องเด็กนะฮะ เนื่องจากว่าเรามีน้องเด็กอายุ3 ขวบอยู่ด้วยนะ
ๆอืม
มันก็เลยต้องมีตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะ
อืม อืม
เป็นการป้องกันนะ
อืม
นะฮะห้องนี้เขาเรียกว่าห้อง One Plus เนาะ
ใช่ ค่ะ
One Plus Bed ใช่ไหม
ใช่
มันก็จะเป็นห้องอย่างที่บอกไปว่าเป็นห้องทำงานกึ่งหนึ่งนะทำงานไปด้วยใส่ตู้เสื้อผ้าได้ด้วยนะฮะก็คืออันนี้ตัว
อืม ใช่
plus ห้อง plus นะฮะ
อือฮึ
แอร์นี้เขาแถมให้
ใช่
แอร์มีกี่ตัว3ตัวโอ้3ตัวนะเนี่ยนะ
สามตัว แล้วก็มี home automation รองรับมาด้วยเลยนะ
3 ตัว
สามารถควบคุมแอร์
Home Automation อ๋อ
ควบคุมแอร์ควบคุมไฟได้
ทำยังไงฮะเราพูดเหรอฮะหรือว่ายังไง
ใช่ไม่ไม่เป็นแอปค่ะ แต่ต้องติดเน็ตก่อนติดเน็ตปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะ set up ได้เลยเพราะว่าทุกอย่างมันรองรับอยู่แล้ว
อ๋อเป็นแอป อ๋อ ไฮโซ
ใช
นะค่รับ นี่นะฮะหมดเนี่ย50,000นะฮะกับการเฟอร์นิเจอร์แบบแต่งแบบสไตล์มินิมอลนะฮะ
อือฮึ ใช้ มินิมอลใช
เป็นบ้าน่สำหรับแบบครอบครัวอยู่ได้นะฮะครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
ชิลๆนะครับ มาดูตรงนี้กันฮะนี่อันนี้คือเตียงนะยังไม่มานะฮะเป็นเตียงที่ไปก่อนนะฮะ
โอเค อ่าเตียงพอดีใช้เตียงเดิมเดี๋ยวขนมา
เตียงไม่มา อ๋อคนมานะครับ
อืม
ดูดีสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะดูฮะ
อ่าเดี๋ยว เอา มันย้อนแสงมันย้อนแสง
อ๋อขออภัยนะครับ
อ่าอันนี้อ่าอันนี้
ก็คือ วันนั้นที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นห้องตัวอย่าง แต่วันนี้คือห้องจริงเลยนะฮะห้องจริงนะครับ
อืม
ก็วิวมันโอเคนะผมถือว่าใช้ได้นะฮะวิวมีโซนสีเขียวให้เราดูด้วยนะข้างล่างนะฮะ
ใช่
สวยงามเปิดไงวะ
เปิดมุดรูดมาตรงนี้
เอาต้องพูดอย่างนี้นะฮะแม่
ใช่ใช่
นะฮะนี่ครับ
มันเป็น bay window
นะครับแต่ว่ามันจะสะท้อนแสงใช่ไหมฮะ
อันนี้ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้อยู่อ่า
นะก็จะมีพื้นที่สีเขียวแล้วก็ข้างบนเนี่ยที่ผมรีวิวไปแล้วรอบนึงก็คือให้น้องเด็กได้ว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำมีสวนเด็กเล่น
ใช่
ชิลมากนะครับมาดูพัดลมนี้แถมไหม
เปล่านี่ติดเอง
อันนี้ซื้อติดเองนะฮะ
ติดเองติดเอง
เป็นการประหยัดไปตัวถ้ากรณีเราอยากจะประหยัดก็เปิดพัดลมเอาน่า
อ่า โอ้แสงฝั่งนี้สวย
สวยไหมฮะ
หน้าสว่างมาก
โอ้หล่อเลยนะฮะ
นี่ไงเดี๋ยวนี่เตาฮูดสั่งมาเดี๋ยวจะมีช่างมาติดค่ะวันนี้
เตาฮูด
เตาฮูดก็คือเตาไฟฟ้ากับเครื่องดูดควัน
อ๋อเดี๋ยวไปดูนะฮะไปดูกัน
อ่าต้องห้องครัว
วันนี้เราจะติดตั้งตู้ซักผ้ากับ
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้ากับเตาฮูดนะฮะ
อ่า
ตู้เย็นอ่ะตู้เย็นมาเมื่อไหร่
ตู้เย็นเดี๋ยวขนมาเพราะว่าเป็นตู้เย็นอันเดิมได้
อ๋อขนมานะฮะ อันนี้ก็อันนี้คือเขาให้ไหม
อ่า ซิงค์เขามีครัวให้
เขามีตรงนี้ให้ ตรงนี้
ใช่หมดเลยค่ะอ่า
ตรงนี้แต่ว่านี่ทำเอง
อันนี้ทำเองซื้อมาครอบเองอ่า
ซื้อมาใส่เองงั้นเดี๋ยวเตาฮูดใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
อ่า
นะครับแล้วก็มีบาร์นี่ผมชอบนะผมชอบตรงนี้นะ
แล้วอันนี้ก็ซื้อมาเองอ่า
บาร์ชิลๆนะอันนี้ชอบตรงนี้มากเลย
อืมอันนี้ซื้อเคาน์เตอร์แล้วก็เอาซื้อ
นะ
top ไม้มา
คือมันเหมาะกับสไตล์แบบชีวิตคนกรุงเทพอะ
ติด
แล้วห้องขนาดนี้ผมว่าอยู่ได้นะ
อืม อืม
3 คนพ่อแม่ลูกอยู่ได้นะฮะหรือว่าสาวโสดอยู่ได้นะฮะ
อืม อืม
หนุ่มโสดหนุ่มโสดก็อยู่ได้นะฮะไม่โสดแล้วนะฮะ
อืม
<laughs> นะฮะอันนี้ห้องนะฮะห้องน้ำนะฮะ
ห้องน้ำ
ไหนดู นี่
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยห้องน้ำก็ดี
อ่ะเดี๋ยวมันเห็น
เห็นไหมฮะ
เปล่าเห็นตัวเองในกระจก
อ๋อเห็นตัวเองเดี๋ยวดูไม่ดีฮะกลัวดูไม่ดีนะฮะ
เดี๋ยวหลบก่อน หลบ <laughs>
นะฮะเดี๋ยวเชิญเข้าไปดูข้างในฮะ
อ่า อ่า
นี่ฮะ เพื่อเราสังเกตฮะว่าห้องน้ำเป็นยังไงฮะ นี่ฮะ
อืม
นี่ เป็นไงฮะ
เขามีกระจกกั้นมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เลยนะ
เอาเหรอ
ที่เนี่ยโครงการนี้ครบครันมาก
โอ้ เยี่ยมนะฮะ
อ่า
อ่ะโอเคอ่ะบอกสนนราคาหน่อยสิโครงการนี้
ก็
เอาแบบราคาโปรโมชั่นของเขาเลยตอนนี้หมดยังหมดโปรโมชั่นยัง
โปรโมชั่นน่าจะหมดแล้วนะคิดว่าแต่ว่าก็จะเริ่มต้นเท่าที่รู้เหมือนห้องเริ่มต้นเนี่ยเริ่ม2
หมดแล้วเหรอ
ล้านนิดๆอะไรเงี้ย
โอ้2 ล้านนิดก็ราคาดีเลยนะฮะสำหรับยุ่คน้ำมันแพง
ใช ใช่แล้วก็ห้องนี้จริงๆราคาก็ดีดีต้อง
อืม
มาถามโครงการดู อ่าสนใจหลังไมค์ได้เดี๋ยวแนะนำน้องเซลล์ให้
แนะนำให้นะฮะ
น้องเซลล์น่ารักน้องเซลล์น่ารัก
อยู่แยกไฟฉายเนาะ
ใช่ใช่
โครงการนี้นะฮะ
สะดวก ชอบตรงที่โปร่งไม่
ดูดี
ไม่อึดอัดแล้วก็จำนวนยูนิตกำลังดีไม่หนักมากค่ะแล้วก็จำนวนที่จอดรถก็ค่อนข้างรองรับเยอะ
อืม ครับผม แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วย
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่หนึ่งคุ้มค่ามากๆแล้วก็ห้องใหญ่นะฮะแล้วก็ดูดีเลย
ใช่ อืม อืม
นะเพราะงั้นเพื่อนคนไหนที่สนใจยังไงนะครับก็ติดต่อผมได้นะฮะผมไม่ใช่เซลล์นะฮะไม่ได้อะไรจากการโปรโมทนี้เลยนะฮะแต่ว่าเราภูมิใจที่เราได้ผลลัพธ์ใหม่ให้ครอบครัวของเรานะ
อืม ไม่ได้เหมือนกัน อืม
ก็ประมาณนี้นะฮะหวังว่าเพื่อนคงชอบกันนะครับและถ้าเกิดเรามีผลลัพธ์อะไรใหม่ๆอีกนะฮะครอบครัวผมได้อะไรมาใหม่ก็เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับนิรนามเทรดเดอร์ มีสติก็จะมีสตังค์นะครับสวัสดีครับ